ไม่ต้องไปกลัวหรอกครับคดีที่ผมดูอ่ะนะครับทางทีมทนายความเนี่ยดูไว้หมดแล้วผมเนี่ยมีคดีเยอะยิ่งกว่าพวกคุณอีกนะครับผมยังเฉยเลย นี่ครับเนี่ยนี่ผมยังไม่กลัวมันลื้อเลยนะครับเพราะมันจบไปแล้ว นะครับเนี่ยเหลือแต่คดีที่ผมฟ้องกลับนี่ครับเนี่ยยังไม่จบนะครับเขาฟ้องผมไงผมก็ฟ้องกลับเลยนี่ครับนี่ผมทันควันเลยนะครับเนี่ยผู้ใหญ่ผมบอกว่าจัดการเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสียชื่อเสียงเราอ่าไม่ได้ฮะนะครับเราต้องทันควันเลยใครฟ้องเราเขามีสิทธิ์นั่นคือสิทธิของเขาฮะเรามีสิทธิ์ที่จะคุ้มครองสิทธิ์จัดเลยนะครับนะคุณแจ้งได้ผมก็แจ้งได้นะครับเนี่ยคุณฟ้องได้ผมก็ฟ้องได้ผมไม่ต้องเสียตังค่าทนาย นะครับนี่นะครับก็ลองดูนะครับไม่ต้องสนใจและใครที่โดนคดีความไม่ไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะทำยังไงนะครับโทรมาหาผมนะเดี๋ยวผมจัดการให้ผมทำตามหน้าที่ผมผมไม่ไปก้าวก่ายกับท่านประธานเขาอยู่แล้วนะคนละหมัดผมบอกแล้วไงคนละหมัดนะครับคุณเก่งไม่เป็นไรผมทำยืนอยู่ข้างประชาชนประชาชนจะผิดหรือถูกคุณไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่หน่วยรัฐนะครับคุณไม่ใช่เจ้าพนักงานนะครับอย่าไปยืนชี้โบ๊ะไม่ยุ่งนะครับเนี่ยผมนิสัยผมไม่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านนะครับนี่เรื่องจริงนะครับเนี่ยนี่เรื่องจริงผมไม่เอาเลยนะครับเสี่ยโป้จะเป็นยังไงนะครับอินทราจะลงหรืออะไรแล้วแต่เพราะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับผมไม่กล้าไปวิเคราะห์นะครับเพราะคือผมรู้ไง นะครับผมไม่กล้าไปวิจารณ์นะครับเนี่ยถ้ามันมันเป็นจริงผมก็คงไม่นั่นแล้วล่ะฮะเออเรื่องคนอื่นผมไม่เคยนิสัยผมไม่เคยไปยุ่งกับใครนะตั้งแต่ผมมีประสบการณ์ผมไม่เคยยุ่งสังเกตไหมคลิปผมปีสองปีผมไม่เคยไปยุ่งกับใครเลยไม่เอานะครับปล่อยเขาชีวิตของเขาครอบครัวของเขาเราไม่ยุ่งแต่ถ้าวันหนึ่งวันใดถ้าเสี่ยโป้โดนรังแกนะครับเนี่ยโดนรังแกจากผู้มีอิทธิพลนะครับหรือจากคนที่นะครับเนี่ยเป็นคำว่ามนุษย์ด้วยกันผมลงไปแน่นะครับเนี่ยแต่ถ้ามันไม่เกี่ยวแล้วคือเขาสามารถเนี่ยไม่ต้องไปห่วงแกหรอกเสี่ยโป้อะนะครับเนี่ยแกอยู่กับนายนะครับอยู่กับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่รักนะครับอุปการะอุปถัมภ์อยู่โหแกทำความดีมาคนทั้งประเทศเขารู้นะครับแล้วเป็นคนในกระแสไม่ต้องไปตกใจหรอกนะครับเนี่ยนานๆทีก็ออกมาทีข่าวอ่ะมันเป็นแบบนั้นแหละเออเพราะฉะนั้นน่ะนะไม่ต้องไปตกกระจายหรอกนี่เอาประเด็นที่จะช่วยเนี่ยนะครับจะช่วยประชาชนด้วยกันเนี่ยครับเออประเด็นของลุงเนี่ย นะครับประเด็นของลุงพลเนี่ยนะครับเนี่ยโดนฟ้องโดนนั่นโดนนี่โดนลื้อโดนขุดสารพัดขุด นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยพวกคุณขุดเขาได้เนาะผมก็งงกับใจนะครับทำไมไม่มาขุดผมบ้างนะครับผมก็อยากบางคนถามบอกไม่กลัวทัวร์ลงเหรอเข้ามาเมนใน YouTube ผมผมบอกว่าผมไม่กลัวหรอกครับถ้าผมกลัวผมคงไม่มานั่งไลฟ์สดหรอกครับเออผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่า เอฟ ซี ของคุณ เก้าแสน เนี่ยนะครับเขาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทุกคนนะครับเออเขารู้อะไรคืออะไรนะก็จะมีพวกแบบนะครับเออติ่งแตกนะครับเขาเรียกติ่งแตกรู้จักนะพวกติ่งแตกทั้งหลายเข้ามาบอกเข้ามาเลยผมผมให้เกียรติทุกคนอยู่แล้ว นะครับเนี่ยผมจะตอบไปแบบเพราะๆแบบสวยงามนะไม่ต้องกลัวคนอย่างผมให้เกียรติเพราะผมไม่รู้จักคุณผมต้องให้เกียรติคุณจะด่าผมผมต้องให้เกียรติคุณก่อนนะให้เกียรติทั้งๆที่คุณด่าผมไม่เป็นไรผมให้เกียรติโอเคครับถ้าคุณไม่ชอบคุณออกไปจากช่องผมจบแล้วฮะง่ายจะตายแต่ถ้าคุณยังลึงลังและเดี๋ยวดูผมจับนี่ฮะเต็มเต็ม นะครับนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมอ่ะนะครับกับท่านประธานเนี่ยนะครับท่านประธานชมรมผมเนี่ยนะครับเราสไตล์เดียวกันนะครับช่วยสังคมเหมือนกันแต่มันเดินคนละอุดมการณ์นะครับของเขานี่มันบ้าอำนาจนะครับแต่ของผมเนี่ยเดินด้วยเมตตานะครับเนี่ยแล้วผมทำงานกับหน่วยกรมน นะครับนะหน่วยสำนักงานปปส ตำรวจนะครับควบคุมควบคุมประพฤตินะครับ สังคมพัฒนามนุษย์และสังคมนะผมทำด้วยกันคือช่วยเหลือเขาเขาเป็นผู้ผิดเป็นผู้ต้องหาเป็นอะไรเราช่วยนะครับเราไม่จับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมจะบอกให้คนเราอ่ะคนดีจริงอ่ะเขาไม่ไปขุดเรื่องชาวบ้านคนนู้นคนนี้มาประจานหน้าเพจตัวเองอ่ะเนาะ เข้าใจไหมนะเข้าไปดูคลิปผมไม่มีหรอกไปดูได้ไม่มีนะครับนอกจากว่าบุคคลนั้นอยากจะช่วยสังคมเป็นตัวแทนเนี่ยผมมีคลิปหนึ่งที่มาคลิปไลฟ์ไลฟ์เอ่อไลฟ์แล้วบันทึกวิดีโอส่งมาให้ผมบอกปู่ขอผมขอเป็นส่วนหนึ่งของปู่ให้ช่วยสังคมในโลกออนไลน์เอออย่าเก่งแต่คอมเมนต์นะครับเออนะดูไว้นะคนที่เก่งคอมเมนต์นะนะครับเนี่ยเมาบ้างสนุกบ้างนะครับตลกบ้างอ่านะเวลาโดนเข้าไปแล้วก็อย่างที่บอกแหละใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะผมบอกแล้วนะครับว่าหน้าที่ใครหน้าที่มันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่เขาไปช่วยลุงพลเนี่ยไม่ว่าด้วยกรณีใดๆอ่ะไม่ต้องโทรไปขู่เขาหรอกไม่ต้องแชทไปขู่เขานะนี่มากับผมนี่ก็ได้นี่ประเด็นง่ายๆเลยกับผมนี่มีแต่ดังนะครับนี่บอกให้คุณคุณมาเล่นกระแสกับผมนี่มีแต่ดังไม่ต้องไปยุ่งกับประชาชนหรอกมันดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผล นะครับมันดูไม่มาดแมนเลยนะเอากับคนที่เขาเอาคุณสิ เออถูกไหมครับประชาชนพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาดูกันทั้งประเทศนะนี่ครับนี่รู้ไหมเขาดูกันทั้งประเทศแล้วเขาก็พิจารณาเขาวิเคราะห์เขาไต่ตองของเขาเองได้ นะครับเอออะไรผิดอะไรถูกนะครับผมถึงบอกอ่ะถามสังคมพี่น้องประชาชนประเทศไทยเรานี่เหรอบุคลากรที่เราอยากจะให้เขามาช่วยนะครับประชาชนนี่เหรอใช่เหรอนะครับถ้าสมมุติเป็นครอบครัวของพี่ๆน้องๆประชาชนนะครับทุกๆคนถ้าเกิดมีปัญหาแล้วก็เอานะครับขุดเรื่องราวนะครับเรื่องในอดีตมั่งนะครับนะการใช้ชีวิตมั่งเอามาโพสต์หน้าเฟซหน้าเพจเขาอย่างนี้ท่านชอบเหรอครับผมก็อยากจะรู้ถ้าสมมุติเป็นครอบครัวท่านบ้างล่ะครับ เป็นไงครับนะเออเราต้องคิดถึงใจเขาใจเรานะครับเออถ้าเป็นคดีความเก็บไว้ไม่ต้องออกมาโชว์พาวนะครับมันไม่ได้ดูเก่งนะดูโง่ดูโง่ <laughs> จริงผมเนี่ยนะครับ ผมทำเรื่องฟ้องร้องไปเป็นร้อยคดี ผมไม่เคยนะคนนั้นมาเคลียร์อ่ะนะครับอ่ะขึ้นไปไกล่เกลี่ยที่ศาลคดีหมิ่นประมาทนะครับโดยโฆษณาอ่ะโอเคมาเคลียร์กันเออปู่ครับผมขอโทษนะครับผมไม่ได้มีเจตนานะครับเพราะว่าผมเชื่อสื่อมากเกินไปเพราะว่าผมเชื่อแอดมินเพจเถื่อนมากเกินไปนะครับผมขอโทษปู่ด้วยใจนี่มาคุยกันวงในเออไม่เป็นไรหรอกอ่ะเดี๋ยวผมอัดคลิปไว้ก่อนอ่ะผมก็ขออนุญาตขนาดผมจะอัดคลิปเขาผมยังต้องขออนุญาตเขาทั้งเขาที่เขาเป็นคนผิด นะครับผมยังต้องขออนุญาตนะครับเออผมขออนุญาตนะครับเออขอเก็บเอาไว้นะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์เผื่อคุณจะเป็นบุคลากรนะครับที่สามารถช่วยให้สังคมในโลกออนไลน์ผมอธิบายอย่างนี้ด้วยนะครับคุณอนุญาตไหมอนุญาตผมอัดถ้าคุณไม่อนุญาตผมก็จะไม่อัดนะครับเออนี่ฮะนิสัยผมมาชัดเจนนะครับเออไม่ไม่ใช่ว่าเห็นเขาผิดหน่อยแหมเหยียบใหญ่เลยอ่ะเก่งโอ้ยเรื่องเหยียบซ้ำเติมคนนี่เก่งเหลือเกินนะอือหือถูกใจจริงๆนะต้องเจอกับผมนี่ นะเห็นถามว่าผมแน่แค่ไหนผมไม่แน่ นะครับถามว่าผมแน่แค่ไหนผมไม่แน่แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ รู้ๆกันอยู่ นะเออ เพราะฉะนั้นน่ะเคลียร์ด้วยประเด็นเนี่ยนะการกราบตีนเนี่ยนะครับเนี่ยอย่าใช้เหลี่ยมกับคนที่เป็นนชมาก่อนเข้าใจไหมคุณมันผ่านโลกมายังน้อยกว่าผมนะครับยังผ่านสมสมรภูมิมาน้อยกว่าผมอายุมากซะเปล่า นะครับแต่ไม่มีความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย นะครับผมเอ่อเอา YouTube ไปแปะนะครับหน้าเฟซที่ไหนตามโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะครับผมก็บอกแล้วไงครับเหมือนกับผมเข้าไปอยู่กับลุงพลเนี่ยนะครับอ่าผมไลฟ์สดผมอะไรเนี่ยนะครับเนี่ยผมไม่ไปก้าวก่ายนะในเรื่องของลุงพลครอบครัวผมไม่ก้าวก่ายนะลุงพลอยู่กับป้าแตนอยู่กับลูกอยู่กับญาติสนิทมิตรสหายผมไม่ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวนะครับเขาจะตีกันเขาจะทะเลาะกันเขาจะด่ากันนั่นคือครอบครัวเขาเราคนนอกเราไม่ควรไปยุ่งไม่ควรไปขุดไม่ควรไปอะไรกับเขานะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นคนเราอ่ะมันต้องมีขอบเขตนะครับกฎหมายยังมีการคุ้มครองสิทธิ์นะครับคุณรู้ไหมนะครับเขาเป็นนักโทษเขาสามารถมันใช้สิทธิ์ของการคุ้มครองสิทธิ์ได้ นะครับนะคุณสามารถที่จะ จ้างทนายได้คุณสามารถที่ถ้าคุณไม่มีเดี๋ยวทางศาลเขาจะจัดการให้นะเห็นไหมเขายังต้องให้เกียรตินักโทษเขายังต้องให้เกียรติผู้ต้องหา นะครับแล้วคุณเป็นใครอ่ะนะครับเออลุงพลก็ไม่ใช่ผู้ต้องหานะครับเป็นแค่ผู้สงสัยนะครับเออแต่คุณเล่นเหยียบกันโอ้โหสนุกกันเลยนะเออมีหลายประเด็นนี่เดี๋ยวสื่อมวลชนอีกนะครับเออไปหาว่าเขาเนี่ยถือค้อนเลียนแบบนะครับเออไปถือค้อนเลียนแบบนี่ประเด็นนี้อีกนะนะเดี๋ยวจวกเลยนะและก็ไอประเด็นของอะไรนะไอเจ้าอะไรนะไอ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 เจ้ามุมแมลงอะไรอะนะครับไอยูทูบเบอร์นะอีกอีกคนนึงนะครับเออเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกไง นี่ครับโอ้โหผมโดนไปสองแก้วแล้วครับคุณนนท์ <laughs> โดนไปสองแก้วแล้วดีดจังเลยตอนเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกไง ไม่ต้องกลัวนะครับยังไงเราได้ซัดกันแน่นะคุณโดนไปกี่ร้อยคดีไม่เป็นไรนะครับผมก็มีนะครับนี่ไม่ใช่ไม่มีนะครับปอทผมเพิ่งจะจบไปเร็วๆนี่เองนะครับไม่มีใบแดงนะครับเออและผมก็มั่นใจว่าตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยนะครับผมไม่เคยคิดที่นะครับเนี่ยจะทำผิดกฎหมายอาญาแผ่นดินนะครับไม่มีอยู่ในสมองนะครับเนี่ยผมเนี่ยนะครับดื่มน้ำสัตตปฏิญาณนะครับก็องค์พ่อรอเก้านะและผมแม่งเป็นนชดีเด่นด้วยนะครับในห้าร้อยคนนักวิวัฒน์พลเมืองรุ่นแรกนะครับที่ออกมาแล้วได้ดีนะครับเนี่ยไม่มีนะครับเนี่ยผมได้ทุนทุกอย่างจบเรียนจบด้วยนะครับเนี่ยผมจะบอกให้เพราะฉะนั้นน่ะคนอย่างผมไม่เสแสร้งกับสังคมนะครับอดีตของผมมันไม่ต้องกลัวหรอกขุดได้นะครับไม่มีเน่าเฟะไม่มีฮะแต่คนดีๆอ่ะเรื่องเน่าๆเยอะนะต้องระวังหน่อยฮะคุณขุดเขาได้เขาก็ขุดคุณได้แต่ผมมีจรรยาบรรณนะผมไม่ไปจำเป็นที่จะต้องทำนิสัยแบบคุณหรอกนะเออไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องทำนิสัยนะครับแบบคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอาแบบมาเสร็จแล้วมาโพสต์หน้าเฟซโชว์เก๋าโชว์แบบโชว์พราวนะครับว่าตัวเองเนี่ยเก่งนะครับเนี่ยสามารถเอาเอกสารข้าราชการได้ผมก็ทำได้ จะเอาที่ไหนเดี๋ยวให้ทนายไปคัดแป๊บเดียวจะเอาศาลไหนนะครับผมก็ทำได้ไม่ใช่คุณทำได้คนเดียว ใช่ไหมนี่เพราะฉะนั้นน่ะนะครับคุณเป็นถึงแม่แบบของแผ่นดินนะครับเออฮะตั้งสโลแกนขึ้นมาซะสวยหรูนะครับช่วยเหลือนะครับนะนะครับ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้กลับไปไต่ตองนะว่ามันตรงกับสโลแกนไหมเออมันตรงกับสโลแกนไหมเออนะครับเนี่ยไหนบอกว่าช่วยประชาชนไงแต่ที่สิ่งที่ประชาชนทั้งประเทศเขาเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ นะครับเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในประเทศนะตอนนี้ออกไปต่างประเทศนะคุณอยากรู้ไหมประเทศไหนบ้างนะครับถ้าพวกเขาเอาออกไปแชร์ในทั่วโลกเนี่ยผมบอกให้นะคุณมีแต่เสียและประเทศไทยก็จะเสียไปด้วย ผมถึงบอกนะทำอะไรให้คิดถึงส่วนรวมอย่าคิดแต่ประโยชน์ส่วนตัวนะครับเนี่ยเขาจะมองประเทศไทยเราแบบไหนนะครับนานาชาตินะครับเขาจะมองประเทศไทยเราแบบไหนโอ้โหนะครับพลเมืองประเทศไทยนะครับรังแกคนไม่มีทางสู้นะครับเนี่ยโจมตีโอ้โหสื่อมวลชนนะครับระดับประเทศไทยนะครับเนี่ยโจมตีนะครับประชาชนตัวเองโดยที่เขายังไม่ใช่เป็นผู้ต้องหานะครับเขาเป็นแค่ผู้ถูกผู้ต้องสงสัยเป็นไงครับเสียไหมครับเออผมบอกให้นะนักข่าวนะครับจากประเทศเยอรมันโทรมาหาผมนะครับถามว่าปู เออสบายดีไหมเป็นยังไงบ้างเรื่องลุงพลเป็นไง นะครับเนี่ยแต่ผมก็บอกไม่มีอะไรหรอกครับเป็นการเข้าใจกันผิด นะครับเอ่อความเข้าใจผิดทำไมผมไม่พูดอ่ะนะครับว่าคุณเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ผมใครโทรมาถามเรื่องคุณน่ะผมบอกหมดว่าอ๋อเขาเป็นคนดีนะครับเออแต่เขาแค่ขาดการไตร่ตรองเฉยๆใช้อารมณ์นะครับเป็นเครื่องบรรทัดฐานในการนะครับดำเนินงานนะครับธรรมดาคนโดนนะคนโดนแจ้งความฟ้องอ่ะก็ต้องโกรธใช่ป่ะเออเป็นธรรมดาแหละก็ต้องโกรธกันนะครับนี่เพราะฉะนั้นผมก็ไม่โทษคุณหรอกเพราะผมรู้นะครับคนอายุมากแล้ววัยทองอ่ะนะครับหุนหันพลันแล่นนะบูบาอย่างเดียวเลยบูบูอย่างเดียวเลยใช่ไหมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกคุณให้ นะครับนี่ว่าให้กลับลำได้ฮะนะครับให้มันจบสักแค่นี้นะครับนี่เชื่อผมเถอะนะครับเหมือนไม่ใช่ว่าคนอื่นนะแม้แต่ตัวคุณเองนะประธานถ้าใครมาแกล้งคุณนะครับจบเรื่องนี้ใครมาประนามคุณหรือใครมานี่คุณผมก็ต้องออกตัว นะครับเออไม่ใช่ว่าผมแบบว่าจะเกลียดไม่เกลียดนะแต่ถ้าใครมารังแกคุณหรือใครมาแบบนะครับเนี่ยล้ำเส้นคุณเกินกว่าคำว่ามนุษย์ผมก็ต้องออกตัวให้คุณอยู่ดีเพราะผมบอกแล้วไง ประชาชนไปประเทศไทยจะดีหรือชั่วทุกคนไม่มีใครตัดสินใครได้ นะครับเออเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาเขาจะดีจะชั่วให้เจ้าพนักงานให้เจ้าหน้าที่รัฐนะครับเออเนี่ยส่งเสริมกันแบบนี้นะครับให้เจ้าหน้าที่รัฐเขาได้ทำงานเต็มที่นะครับอย่าให้เจ้าหน้าที่รัฐเขาถูกมองเป็นจำเลยของสังคมทุกวันนี้บอกตรงๆเจ้าหน้าที่รัฐกระดิกนิดนึงก็ไม่ได้นะครับกลายเป็นจำเลยของสังคมทั้งที่กูก็ทำงานหน้าที่ของกูเต็มที่นะแต่เจ้าหน้าที่รัฐกรมป่าไม้ก็โดนเพ่งเล็งนะครับกลัวว่านะครับสังคมจะสงสัยว่าเอ๊ะทำเอ่อทำไมเอ่อประธานเอาไปแจ้งรับรับรับคือเขาต้องรับตามหน้าที่ประชาชนไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับกฎกติกาของรัฐ นะครับนี่เหมือนกับสิทธิ์อะนะครับประชาชนเขาไม่รู้นะครับเป็นไงฮะฟังไว้ได้ความรู้เลยนะนะครับนี่ผมบอกให้เลยอันนี้จากประสบการณ์จริงไม่ต้องไปนั่งอ่านหนังสือนะครับผมใช้ชีวิตผมแลกมาใช้ชีวิตผมเดิมพันมานะครับนี่และของจริงนะครับไม่มีหรอกไปนั่งอ่านหนังสือแล้วก็มาโพสต์หน้าเฟซไม่เอา <laughs> ไร้สาระ นะครับเออลุยด้วยสถานที่ตัวจริงเลยนะครับนี่ผมจะบอกให้ นะครับนี่ผมจะบอกให้ชีวิตปู่มหามุนีอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นะเออบนแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับเป็นดินแดนแห่งความมั่งคั่ง นอนตรงไหนกินตรงไหนได้หมดนะจะได้รู้ไว้ไงนะครับบรรพบรรพบุรุษเราสร้างมานะครับเออให้กับพวกเราได้กินได้อยู่ได้พึงอาศัยนะครับจะอยู่ที่ไหนมันก็ประเทศไทยเข้าใจฮะเออเพราะฉะนั้นน่ะและก็อีกอย่างหนึ่งนะท่านประธานผมจะบอกท่านให้นะอืม ท่านน่ะ นะครับเอออย่าไปคิดอะไรที่มันเกินขอบเขตอย่าไปคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรจะเสียนะโดนไปหลายดอกนะอย่าไปคิดอย่างนั้นค่อยๆแก้ไปทีละเปาะนะครับประเภทแบบพอเรื่องราวมาปัดไปทีโอ๊ยผมไม่ว่างผมป่วยผมขอเลื่อนหน่อยอะไรแบบนี้เคลียร์มาให้จบๆเป็นประเด็นประเด็นไปนะ เข้าใจว่ามันเป็นเทคนิคของการทำคดี นะครับร้านนวดเสรีเปิดแล้วครับผมครับ สะกิดจังเลยนะนี่แหละนะไม่ละใครไม่ไม่รักอาจารย์กรุงก็ให้มันรู้ไปวะ <laughs> สะกิดจังเลยไอ้เรื่องพวกนี้โอเค โอเค ปวดเมื่อยช่วงนี้ไม่ไหวเมื่อยกัน เห็นผมนะครับกุ๊กไก่นะครับสวัสดีครับคุณบุษการนะครับเห็นครับเห็นทุกท่านแหละครับ แต่ก็อยากจะให้ความรู้ให้พวกท่านได้ได้ได้วิเคราะห์ได้คิดกันเอาเองคืออยากให้ความรู้ท่านเต็มๆเวลาที่เกิดคดีความกับครอบครัวหรือใครมากลั่นแกล้งในเรื่องคดีความจะได้ไม่ต้องตกใจไงนะครับการคุ้มครองสิทธิ์นะครับถ้าท่านโดนคดีท่านสามารถคุ้มครองสิทธิ์ได้นะครับไม่ว่าในชั้นสอบสวนนะครับเอ่อหรือในชั้นศาลนะครับท่านไม่ต้องตกใจผิดคือผิดถูกคือถูกนะครับศาลเนี่ยท่านจะเมตตาเองนะครับไม่ต้องไปกลัวนะครับเนี่ยถ้าคุณผิดคุณยอมรับศาลท่านจะเล็งพิจารณาเลยว่าเออไอ้นี่ให้การเป็นประโยชน์เออไอ้นี่ให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับจากที่ติดนะครับเขาจะลดลง นะครับเนี่ยเขาจะลดลงอ่ะไปมึงรอลงไปก่อนนะครับดัดสันดานมึงนะเออแต่ผิดนะครับศาลก็ต้องตัดสินว่าผิดนะครับเนี่ยต้องเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยรู้นะครับตกนะครับชาวบ้านนะครับพี่น้องนะครับในโลกออนไลน์นะครับหรือชาวบ้านกกอกนะครับพี่ป้าน้าอาทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเขาคิดว่าเขาว่างจัดก็ให้เขาเขาให้เขาแจ้งไปนะครับเราสามารถฟ้องกลับได้ในภายหลังนะครับเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งอ่ะค่าทนายอ่ะไม่แพงหรอกนะครับไม่แพงหรอกไม่ต้องตกใจนะครับทนายเขาไม่มาขูดลืดขูดเนื้อขูดปูหรอกครับนะครับเออทนายไม่ว่าทนายสิทธาอ่าพี่รณรงค์นะครับนะพี่เกิดผลพี่เจมส์นะครับเนี่ยชุดเนี้ยผมรู้จักทุกชุดนะนะครับเนี่ยนะครับพี่อาคมนะครับเนี่ยนะครับรู้จักกันหมดแล้วนี่เป็นเพื่อนเฟซกันอยู่ในนี้นะครับ <laughs> มีอะไรไม่เข้าใจโทรถามกันพี่ครับผมขออ่าปู่มหามุนีนะครับขอความรู้หน่อยอ่าเห็นไหมนะครับผมขอความรู้ด้านนี้หน่อยครับเขาก็ให้ความรู้ นี่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างอ่ะแม้แต่ทนายนะครับเดชานะครับอย่าไปตำหนิแกอย่าไปว่าแกนะครับผมบอกให้ครับพี่น้องประชาชนคนที่เป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลทุกคนต้องพยายามสปิริต สร้างนะครับนะการตับความเข้าใจในโลกออนไลน์นะครับต้องมีกระแสติดอยู่ในโลกเฟซตลอดเวลาไม่ว่าประเด็นใดก็ประเด็นหนึ่งนะครับแต่ด้วยเจตนาของเขาเขาไม่ได้โจมตีใครนะครับทนายเดชาก็ไม่ได้โจมตีลุงพลไม่ได้โจมตี ถามผมนี่ผมไปเจอตัวท่านมาจริงๆแล้วนะบ้านเมื่อก่อนอยู่ติดกันเลยนะครับฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับบ้านท่านเปิดร้านกาแฟสำนักงานทนายความค่อยขึ้นไปคุยนะครับนี่ถามผมนี่ไม่ต้องไปคือเห็นใครที่ไปออกสื่อต่างๆแล้วพูดจาแบบคือไม่ถูกหู นะครับให้ท่านชั่งใจวางใจลงนะครับนี่ว่านั่นคือหน้าที่งานเขาเขามีหน้าที่ตอบสังคมจะตอบออกมาดีหรือไม่ดีชอบหรือไม่ชอบพวกเราให้นิ่งไว้นะครับไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจในคอมเมนต์คอมเมนต์เนี่ยนะครับมันเป็น เอฟ ซี ของแต่ละกลุ่มนะครับเนี่ยไม่ใช่ของสื่อนะครับเนี่ย เอฟ ซี ที่เข้าไปเห็นนะไม่ใช่ของสื่อนะครับเพราะคนที่เป็น เอฟ ซี ของสื่อช่องต่างๆเขาจะไม่มีกิริยาแบบนั้น นะครับเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะนะครับมันเป็นของความคิดของคนของกลุ่มใครกลุ่มมันนะครับต้องเข้าใจนะสมัยเนี้ยนะครับเขาเล่นพวกเล่นพ้องเล่นหมู่เล่นคณะเข้าใจไหมเออถ้าเดินเดี่ยวไม่ได้นะครับเออเดินเดี่ยวไม่ได้นะครับต้องมีพวกมีพ้องเออต้องเข้าใจนะนะตาสว่างไหมคนเล่น Facebook ตาสว่างไหมเออทีนี้เดี๋ยวไปเห็นคอมเมนต์จะได้ไม่ตกใจไงโอ้โหด่าลุงพลอย่างเดียวเลยโอ้โหใส่กันใหญ่คือกลุ่มแต่ละกลุ่มเขาดันเขาดันสายดัน ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> นะครับเออ